อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเซตก่อน
ไม่ต้องเอาน้ำใส่อ่ะสวัสดีสวยๆค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องแฮปปี้พริกไทยแลนด์
ทำดีๆ
วันนี้น้องน้ำพริกก็จะมาเก็บ หอย EP เท่าไหร่จำไม่ได้
อ่ะเทออกหน่อยน้ำนะมันหนักนะคุนะ ไม่ต้องเอาใส่น้ำแม่ว่านะ
เอ้าหนูไม่ได้เอาใส่น้ำ
เออเทออก เทออกไปเดินนี่
อ๋อเหลือนิดหน่อย
เดินไปนู่นเลยเห็นไหมเก็บเก็บ
นี่นะคะทุกคนถ้าน้ำมันขุ่นมันก็จะขึ้นมา
อันนี้คือหอยที่เราเก็บ
โอ้ทำไมอ่ะทำไมดูแต่ของนี้อ่ะ
เอาก็เธอไม่ก้มเก็บสักที ก็ก้มเก็บแล้วแม่จะถ่ายนี่
หนูจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไงดี เหยียบเลยนะ
อันนี้คือหอย
ที่เราได้นะคะ
เดี๋ยวดูพี่พีคเก็บนะคะ
นี่ค่ะได้แล้ว ใหญ่สุด มีตั้ง มีลูกใหญ่ๆทั้งเยอะ
วันนี้นะลูกใหญ่
ใช่วันนี้ลูกใหญ่เต็ม
นั่นไงเห็นไหม
ไหนคะทุกคน
ดำๆนะใช่หมดเลยมันขึ้นมา
ไหนคะทุกคน ไหนทุกคนเห็นหรือเปล่าคะ ใครเห็นคอมเมนต์บอกด้วยจ้ะจะว่านี้
งั้นเก็บเอาเลยนะ โอ้ยบอกให้ใส่ กางเกง
ไม่เอา หนูจะใส่กระโปรง
ดูนะคะจะพาเก็บนะคะ ไปเดินเดิน
ทุกคนคะระวังนะคะถ้าใครใส่เกิบบูท ระวังเกิบบูทจมดินนะจ๊ะ
เยอะมาก
กลิ่นเหม็นเต็มมาก พี่โอ๊กก็
ไม่เรียกไม่มาเลยเหรอ
อย่าเรียกไม่มา พี่โอ๊กอยู่ไหนอ่ะ พี่โอ๊ก โย โยโย พระแม่เจ้ามันยอดมาก ยอดมากยอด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 
เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะ
แล้วก็มี วันนี้มีแต่ลูกโตๆ
โอ้ดูแต่ของตัวเองอ่ะ
ไม่แม่จับกล้องที่หนู
มันไม่เห็นหนูเลย
ก็เห็นนะสิ
มันเห็นแต่อันนี้นะมันไม่เห็นหนูเลย
เห็นทำไมจะไม่เห็นก็เก็บไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายไปเรื่อยๆ
แป๊บ
กระโปรงหันได้มันสิกวาดเอาขี้ตมนะ
ไม่เป็นไร
บอกว่าเฮอเสือทรงเฮอเสือทรง มันไหนอยากสิงใช่ไหม
เอ้ย
หู
ขี้ตม
อยู่ว่าสิได้มาเก็บหอย
ติด
ลืมใส่ฟิน
เออ เออ เออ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 
กระเป๋านะเปื้อนแล้วนะพริกเอ้ยเอาไปข้างหลังนู่น
เอ้ย เขาเปื้อนแล้ว เอาไปข้างล่างไม่ได้ นี่ไง
เอาแล้วเก็บเก็บ เก็บไปเรื่อยๆเลย
มีแต่อุปสรรคนะคะถ้าใคร ต้องการใช้สไตล์ลิชเหมือนน้องน้ำพีนะคะ อุปสรรคเต็มจ้ะ
เอาเก็บเก็บมัวแต่พูดอยู่นั่นก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ค่ำแล้วนี่
สไตลิส
ลงขามโพด
โอ้ยทาแดดบดนั่นแหละหอนหุย
เด็ดบุกมันก็จะมีทุกดินเท่านี้
ว่าสู้แดดได้6 โมงก็ยังแดดอยู่ มันก็เป็นบางไฮเนาะบางไฮมันก็บ่ได้มี
บ่มีหายเท่านี้ มีเท่าไหร่
ทุกคนค่ะต่อไปเราจะข้ามไปฝั่งนี้นะคะ ยี่ เหยียบไปเลย
ไหนมาดูซิได้เยอะยัง
ไม่ให้ดู ได้น้อยกว่ามันมีหลายเท่าเลย อย่างน้อยก็พอสู้มามีได้อยู่
เห็นบ่มามีเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
<laughs>
เห็นบ่
ลุง เบิกดูยามีแต่ได้หน่วยใหญ่ๆนะ
หนูขอบ้าง
<laughs> หนูก็เก็บเอาแหละ
เอาเอา
หนูขอบ้าง
เอาเอาเคเอาน้ำนะ มันหนัก เคเอาเออ
ก็มันเย็นอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปใส่
<laughs>
เย้
ขอบคุณค่าหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ทำยังไงทำยังไง
ได้เหรอวะ
ลูกนี้ใหญ่สุดเลย
เอามาให้อย่างกระปุก
โอ้ยแนวนี้จักสีวาวแนวใดบอกให้ไปเปลี่ยนทรงกับ
เหมือนคนโฉ
มันสวย
บ่ไปยังวะ
เหมือนคนโฉ
ทั้งกระเป๋าทั้งอันกระโปรง
เก็บเก็บเก็บอย่าที่กินโฉย
<laughs> เอาเก็บเก็บ
เก็บเร็ว
ได้แล้วก็เอามารวมกันที่หนูจะเอาไปเลี้ยง
เออเอาไปโลด
เอาไปเลี้ยง
ใหญ่ก็เบอร์มันมีกระซ่านี่หางแต่คู่เอาเนี่ยให้
<laughs>
ดูดิ
มัน
ใส่อันนั้นก็ได้ยะใส่กะละมังเฮาบ่มีท้อนะใส่กะละมัง
ท้อหาคนยังไม่ลงไปให้เห่า
เอออันใส่กะละมังเลี้ยงก็ได้กะละมังซักผ้าเฮานี่ แล้วก็ทิมอาหารให้มันคู่มื้อคู่มื้อนะก็โอ้ย
มันขำมันจะเข้าเลยเด้อหอยเด้อ
กลางคืนแล้วมันก็ออกมาเลยนี่
แม่แม่ แม่
เออมันขำแล้วมันจะเข้าแล้ว
แม่ถอดรองหนูขอถอดรองเท้าไว้ได้ไหม
โอ้ยทอดให้ยังมันเจ็บตีนเลยเด้อย่าเลยเด้อหอยบ้าตีนเด้อ
ใส่ไปนั้นแหละ
ใช่เลยไม่ต้องไปทอดมันเด้อ
นายดูสิคุณยายแบ่งให้นะป้า
คุณยายแบกให้เยอะมากเลยค่ะ
โอ้ยายได้แต่ลูกโตๆ
แต่มามีได้แต่ลูกเล็กๆมี
แม่ยังไม่ได้เก็บเท่าไหร่นะนี่มีแต่ถ่ายเธอนะนี่ถ้าเก็บจริงๆอ่ะได้เยอะนะนี่
แม่แม่ เออ อย่าโม้อย่าโม้
เอาอีหลีเลย
มี
ฉันตั้งใจเก็บกับข้าวเดียวนึง
ถ่ายแต่ของมี
เอานี่เอานี่ปิ้นมา
ถ่ายให้ไปเบิ่งเลยแล้ว
อันนี้ลูกโตสุดลูกโตสุดของมามีคืออันไหน
ถ่ายไปลงเพชรลงหลายแล้ว
เออลงก็เห็นฮอดกรุงเทพกรุงไทยพูดเลยนี่นะเมืองนอกเมืองหน้าก็เห็นเบิดเลยนี่นะ
เดี๋ยวไปถ่ายเอาใหญ่เขาหน่อยนะ
<laughs>
ใหญ่ก็จะเข้าหน่อย
ยายเขาเห็นนะจี
ไม่เป็นไรเข้าเลยอาจจะดังก็ได้นะ
<laughs> เออ
โอ้ ป้าร้านนั้นเก็บหอยบ่
เออ
มันกระดังแล้วหมอมีเอ้ย
ว่าไทยลาวเขายังไปหาเฮ็ดโปกหาเฮ็ดแล้วก็มีคนเข้าไปกดเข้าไปเบิ้งเลย
กดแก่กดไลค์
เออก็เข้าไปเบิ้งแล้วเขาหาเฮ็ดไหนมันหลายเด้สะ พริกจะปิดคลิปแล้วนะ
ดีเลยจ้า
อ่ะพูดก่อน
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องน้ำพีด้วยนะคะบ๊ายบาย
น้ำพริกด้วยนะคะเพราะว่าโควิด
ติดตามเยอะๆนะผู้ติดตามไม่เยอะเลย เลิกทำที่ดีนะ